มาทำ fan meet อย่างเงี้ยมันต้องเตรียมอะไรใหม่ๆมาเพื่อที่จะให้แฟนๆรู้สึกว่า เขามีความสุขมันเครียดมาสำหรับเราที่ต้องคิดน่ะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็น
อืม
mini fan meeting ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึก skill ในตัวเราเหมือนกันนะฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซีนุนิวด้วยครับผม
อืม
แล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมี inter fan มาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ happy ครับผม
อืม
อืมโอเค
ผมก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับแต่ถ้า สมมุติว่าเป็นแบบ โชว์เยอะมากๆจริงๆอาจจะออกแนวกดดันกดดันตัวเองเสียมากกว่าครับแต่
ใช่
อืม
ว่าวันนี้ไม่เครียดครับ
อืม
วันนี้มีความสุข happy ครับ
อืมอันนี้ก็คือเน้นเล่นมากกว่าโชว์ เน้นจอย
<laughs> enjoy ครับ
จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงั้น
เน้นจอยครับจอยจอยไปก่อน <laughs> อยากจอยกับแฟนๆครับ
เออ อืมรู้สึกไงบ้างว่าผ่านมานานแต่แฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำให้โซเอาได้ตลอดเวลา
อืมก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอยากมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็มี inter fan แฟนๆชาวจีนมาแบบมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอย support พวกเราตั้งแต่แบบ เมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศ
ยัง
มีเริ่มมาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้น แต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตามเรามาปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โฮ
อืม
ทั้งๆที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายัง support พวกเรามาเรื่อยๆ 1ปีอย่างเงี้ยครับก็ดีใจมากๆเลยแฟนๆชาวไทยก็ด้วยครับ
ใช่
พอเขามาเจอเราเราเขารู้สึกไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนที่อย่างที่เขาคัดคิดได้ไหม
ยังไม่
<laughs> อันนี้คือดีไม่ดีฮะ
ยัง <laughs> ยังไม่เคยถามครับ
<laughs> เออน่าถามเหมือนกันฮะ
อุ๊ยแต่ถ้าถามแล้วทุกคนบอกว่า
เฮ้ยแต่เฮียเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริงแล้วก็แบบอยู่ในใจไง
เออแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลย <laughs> จะทำไง
มาตามมาตามข้อหนึ่งซีนูนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
แล้ว ถ้าเป็น
ดูดีกว่าในรูปหรือเปล่า <laughs> ไม่มาแล้วอุ๊ยแรงมาก
ครั้งต่อไปไม่มาแล้ว <laughs> ไม่ได้นะฮะมาก่อนฮะมาก่อน
เออ ถ้าเขาตอบแบบนี้นุ่นนิวตอบเป็นไงกลับไป
ดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนเนี่ย
รับมือยังไง อ๋อ
<laughs> ตอบแบบนี้แต่ไม่กล้าถามครับไม่ถามดีกว่า
เออ
ยังเห็นดีแอคเลยอ่ะ
อุ๊ย
ก็คือแบบช่วงนี้พวกเราก็ยังมีแบบงานอะไรให้เห็นกันตลอดเยอะ
เรียกว่าทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยเนาะ
มีงานทุกวัน
อืม
เรื่อยๆครับ
กลัวพี่ๆสื่อเหงาฮะ
เออ
อืม
ไม่แต่คู่เราก็แปลกเนี่ยพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือน
ส่วน
เออ
พอจะกลับมาก็
เออใช่ใช่
ก็อยู่
คือ
จริงๆเดี๋ยว
ถี่ยิบ
อ๋อ
มี
เลยนะ
<laughs> จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไป fan meet ต่างประเทศเยอะเหมือนกันนะครับผมใช่
อื ม
อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีก2 เดือนก็คือซีนุนิวก็จะคือ ไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว
อ๋อตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เกาหลีก็เพิ่งประกาศไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับก็
ใช่
ไปหาครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยก็ไปหาแฟนๆที่นู่นครับ
อืม มันเริ่มชินกันกับการที่ไปแฟนมีตต่างประเทศเนาะ
จริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยแล้วก็ไปหาแฟนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอพวกเขาบ่อยๆครับก็เหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับ
ใช่ ไปกิน
จริงๆก็ ไปกินด้วย <chuckles> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มจะชินกับการบินแล้วนะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินสักเท่าไรเพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังๆมานี้ก็รู้สึกว่าไปถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย แต่ยังชอบอยู่ครับ
อืมอืม
เวลาเราจะไปต่างประเทศอะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ เห็นพี่ซีพูดทุกครั้งอะไรอย่างนี้เผื่อเตรียมแบบพาน้องไป
อ๋อ
โอ้ยอันนั้นต้องแน่นอนเลยฮะก็จริงๆ บางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่าทำการบ้าน
อยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่าง
อืม
ใช่หนูกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างอะไรที่แบบเฮียกินไม่ได้แบบมันอะไรอะกินได้ไงอะไร
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
ก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างเหมือนเปิดพิสดารแบบว่า
อะไรมาก็หยิบกินหมดเลยครับ
เออพิสดารเลยเหรอครับ
เปิดพิสดาร
ไม่ถึงว่าเอออันนี้คนอื่นรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่นุ้นนี่บอกเดี๋ยวเป็น
เอออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวลองให้
ตัวแทนกลุ่มให้
ลองครับอะไรที่แบบไม่เคยลองก็จะลองอย่างตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็
เออมีอะไรบ้าง
ลองกินที่เป็นซุปแล้วเป็นปลิง
อ
โอื
ใช่ไม่เคยกินเลยไม่เคยทาน
ม้
เหมือนยาเหมือนยาเนาะมันเป็นเสมือนยา
เลยครับแต่ว่า แต่วันนั้นก็ลองทานดูครับ
อืมก็คือกินคนเดียวทั้งโต๊ะคนอื่น
คนอื่นไม่ทานเลยครับผมลองกิน
เอ้า
สมมติถ้า สมมติถ้ามี10อย่างหนูก็กิน10อย่างถ้ามี20อย่างหนูก็จะกิน20อย่าง
ใช่ลองไว้
อืม
ใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ก่อนครับ
เออ
อืม
แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอด
<chuckles> ทุกมื้อครับ
แล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนจังเลยที่มา
ทุกคนก็นั่งรอกันแบบ
นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันอะไรเงี้ย
ทุกมื้อ
เก่ง
หนู
ผมก็อยู่
ใจจริงหรือเปล่า
ก็จะแบบ
แต่ก็คือกินอยู่กินเสร็จแล้วถึงเกรงใจเลยกิน
แต่ก็กินครับ
ใช่แล้วแต่ก็กินอยู่
เสร็จแล้วรู้สึกว่าเออ
แต่ก็ยังกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอิ่ม <chuckles> เสียดายด้วยครับอยากกินให้
เออ ก็สั่งมาแล้วว่าเนอะ ต้องกินให้หมด
ไม่ถ้าอยากกินก็กินไป
หมด
เออแต่เราไม่อ้วนเลยเนอะ
ก็
หนูยังเด็กแหละอันเนี้ยอิสระ
เวลากลับมา เอ้า
พี่ซี
ทำไมเล่นตัวเอง
พี่ซี
ที่ตัดพ้อเหรอ
ล่ะ
พูดตัดพอ
เออ ตัดพ้อเหรอ
มันคือเรื่องจริงครับพี่ตั้งแต่28มาก็นั่นแหละ
หยุดตรงนั้นไปเลย
เออ
เออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากพอรู้สึกว่ากินทีไรท้องอืด
เออ
ใช่แล้วก็โชว์พุงป่องลงไปทีนี่เฮียพุงเฮีย
อืม
เอาแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอน
ผมเก่งพี่จริง
เออ
มีเหรอคะน้องนิวพี่ซีมีเหรอคะพุง
เออ
อะไรนะครับ
เกรงบ้าง
มีพุงเหรอ
เฮียมีไหมเฮียมีพุงเหรอ
ก็ ถ้าเบ่ง
เอา
<chuckles> ก็จะมีครับ
ถ้าเป็น
พี่ไม่ค่อยอยากเชื่อเลยอ่ะหนู
อื
อืม
ม จริงๆ
ไม่หนูอยู่ตรงนั้นไง
พี่ซีกดดันไหมกับการที่แบบว่าหลายคนคาดหวังว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีพฤกษ์ที่เคยเห็นมา
ปรับแนวอะไรวะเนี่ย
กับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมา
เดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหม ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินอย่างเงี้ยเออจอยๆคือแบบถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับผม
จอยๆไป เออ
อยู่หรือช่วงไหนที่อยากรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อยากฟิตอยู่แล้วครับ
เมื่อกี้บอกที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามี
กลับมาเพราะว่า มีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่น
เออ
<laughs> ใช่งานด้วยงานด้วยงานด้วยครับผม
เออแล้วอย่างนี้นิวถึงเวลาที่จะต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอยไปก่อน
อืม
มีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคอะก็ไม่ชินนะ
โอ้ย
แล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนู
เคยเห็นอยู่นะครับเป็นแบบ
ถ้าหนูมีซิกแพคจะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเฮียดู
เป็นหน้าหนูแล้วก็เห็นเป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิกแพคโอ้
แล้วแบบคิดในใจ หน้า เออ
เออ
โหไม่ชิน
ไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินเลยอะแต่ว่า
นี่เลยก็บอกเออดูดีแต่เลยบอกไปว่าขอมีแค่นิดนึงอันนั้นมันชัดเกินไป
ดูดีอยู่นะครับ อยากมีบ้างนะ เออแต่ถ้าชัดไปอาจจะไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่ครับ
ใช่
เออจริงๆนุ้นนิวมีภาพนั้นคิดในหัวมาพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวป่ะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ
ก็คือ
<laughs>
นี่อยู่ทำไม่ได้
แต่อยากพยายามเหมือนกันครับใช่เดี๋ยวอีกถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกเหมือนกันครับอยากวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งนานมากเลย
อ่ะพี่ซีเขาถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่เป็นรูปเราคู่กัน
อืม จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเรื่องที่สื่อสารกันฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่สื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางฝ่ายนู้นก็มีทักมาขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่า สื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากเท่านั้นไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม
อืม
อย่างหลายคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่นึกว่าเอาไปทำตัวอื่นแต่อยู่ดีก็คือด้วย dialogue บทมันค่อนข้างที่จะชี้นำตรงเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากเรารู้สึกไงบ้างกลัวกระทบจิตใจเรา
โอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็
อืม
น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับผม
อย่างนุ้นนิวนี่คือเขาทักมาส่วนตัวหรือว่ายังไง
อ๋อใช่ครับทำมาส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จักกับพี่ฝ่ายนู้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดิด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าคิดมากอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแค่เป็นการสื่อสารกันไม่ครบถ้วนเฉยๆครับ
อื หลังจากนี้ได้คุยกับพี่ออฟไหมว่าถ้าคนอื่นจะยืมรูปเราสองคนไปประกอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแหละเนาะเป็นแบบกิจจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผม
อืม
อืมเราเครียดไหม
เครียดไหมล่ะครับไม่เครียดครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
อืม
ใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่ มีซีรีส์พูดถึงพวกเราจริงๆก็ น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้อง
ไม่มีแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
นะต้องแบบคุยกันให้
ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับชัดเจนหรือว่าเคลียร์กว่านี้ครับ
ใช่ชัดเจน อืม
อยากจะบอกฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการทำอย่างนี้มันรู้สึกว่า ทำให้ด้อมเขาหรือทำให้เมนเขาแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็อยากจะขอบคุณทุกคนแหละครับที่เป็นห่วงหนูกับเฮียครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับเฮียโอเคแล้วครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมพี่ออฟโอเคแล้วเนอะ
โอ้พี่ออฟเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรด่าหน้าของทุกคนจริงๆก็อยากให้เป็น
ใช่
ห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะ
เออเออเออ
ใช่เพราะว่าแต่ละอย่าง มันก็คงมีอะไรไม่เสร็จหาพี่ออฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่ออฟด้วยครับผมก็ ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเลย
ก็คือเมนได้แต่เบาๆหน่อย
<laughs> เป็นได้แต่เบาๆหน่อยน่ารัก
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณซีนุนิวครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขึ้นไปยืนบนไหม